คริสต์มาสค่ะทุกคนค่ะกิ่งค่ะฟอร์ดนวมินทร์78ค่ะวันนี้มี รถรุ่นนี้มานำเสนอคือ XLT เครื่อง 2,000 เลยดูตัวนี้เลยนะคะตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2,170 แรงม้า หน้ามาติดตั้งมาจากโรงงานเลยเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะโลโก้ใหญ่แบบนี้เลย FORD นะคะเป็นของ Ford เลยนะคะ ตัวนี้ครับ ดูเลยแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาจากโรงงานไฟหน้าเป็นแบบ LED นะคะเป็นตัว C เลย นะคะ ตัวนี้จะเป็น ซุ้มล้อ ตัวนี้ซุ้มล้อมาจากโรงงานเลยนะคะแม็กเป็นแม็ก17นะคะ255 70 R17 นะคะตัวนี้ติดตั้งมาจากโรงงานเหมือนกันนะคะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้า นะคะปรับไฟฟ้าแล้วก็มีไฟเลี้ยวติดมาตรงนี้เลยนะคะ บันไดข้าง มาจากโรงงานเลยนะคะแข็งแรงมาก ตัวนี้จะเป็นเครื่อง 2,000 เทอร์โบด้วยนะคะ มานี้นะคะ สวยเลยตัวนี้จะเป็นสีขาวนำเสนอเลยค่ะเพราะว่าจะเป็นสีที่ เซลล์ชอบสุด <laughs> สีขาวนะคะตัวนี้จะเป็นตัวเหยียบขึ้นตรง กระบะหลังได้เลยนะคะ ก็ ทำให้สะดวกมากขึ้นในการขึ้นจะหยิบของหรือว่า จะเก็บของด้านบนนะคะ ตัวนี้จะมีไฟดวงที่3ให้ดู มาจากติดตั้งจากโรงงานด้วยนะคะ นี่เลยกระบะท้าย liner เรามีติดตั้งให้นะคะแต่ตัวนี้เราเป็นตัวที่อย่า โชว์ให้ลูกค้าดูนะคะเป็นแบบนี้เลยปึ๊บ โลโก้อย่างสวยงามเลยค่ะแข็งแรงมากเลยนะคะแล้ว มาด้วยไฟ3ดวงนะคะเป็นไฟ ท้ายข้างหลังนะคะ มาเลย ตรงนี้นะคะเดี๋ยวไปดู ข้างในเลย ตัวนี้จะเป็น cab Open Cab นะคะเราจะเปิดอย่างนี้กว้างขวางมากหน้าจอจะเป็น 10.1 นะคะ ดูด้านในได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็น เกียร์ออโต้ค่ะขอประทานโทษทีค่ะเกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัยไฟฟ้านะคะปรับปุ่มวิทยุปรับตรงนี้ได้เลยนะคะหน้าจอนี่เลย10 นิ้ว 10.1 นะคะมีแอร์แบ็กด้วย นะคะตรงนี้ปรับไฟฟ้า ทุกอย่างกระจกไฟฟ้านะคะกระจกมองข้างไฟฟ้าด้วยนะคะมือจับอยู่ตรงนี้เลย ข้างหลังเราจะมีเบาะให้อยู่แล้วนะคะตอนออกรถก็คือเป็นเบาะแคปให้อยู่แล้วนะคะกว้างขวางมากเลยนะคะตัวนี้กิ่งแนะนำเลยนะคะใครสนใจนะคะ ตัวนี้ ย้ำราคาอีกทีนึง 844,000 บาทนะคะใครสนใจติดต่อกิ่งได้เลยที่นี่ฟอร์ดรุ่งเจริญนะคะเบอร์ 029479988 หรือเบอร์กิ่ง 0909712117 นะคะถ้ามีอะไรโทรสอบถามได้เลยนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะ Merry Christmas ค่ะ สวัสดีค่ะ